นะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนชื่อตัวเล็กเนี่ย คิดและรู้สึกแบบไหนกับเราเนี่ย เขาเป็นเพื่อนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะให้เขาเป็นแฟนหรือเปล่าหรือยังไง หรือว่าแบบสงสัยว่าเขาจะคิดเกินเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณถามมาใหม่นะ คุณแก้วคนคุยที่เรานึกถึงเขา จะทักมาคุยไหมคะ ตอนเย็น ตอนเย็นนี้ก็ทักมาคุยไหม ค่ะ เขาจะทักมานะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ คุณโนเนนะคะ ถ้าจะถามอีกคำถามหนึ่ง ถ้าจะถามอีกคำถามหนึ่งช่วย คนชื่อพงษ์เกิดอุบัติเหตุจะกลับมาเดินได้ไหมคะ คุณคิดเอาเองแล้วกัน อาจารย์ดูแค่สามวัน อาจารย์จะดูได้ขนาดนั้นไหม เพราะว่าข้างหน้านี้ตั้งกฎมาว่าดูแค่สามวันเท่านั้นนะคะ คุณโนเนยังจะถามคำถามนี้อยู่ไหมหรือว่าไง